สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมสำหรับสถานะ ถ้าคุณเลือกคนใหม่อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่สมมุตินะ เออยังคาราคาซังคนเก่าก็ได้อะแล้วมีคนอีกคนหนึ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกลังเลว่าเฮ้ย ถ้าเราไปเลือกคนใหม่มันจะเป็นยังไง แสดงว่าคุณจะต้องมี something กับคนเก่า อาจจะแบบอยู่ในช่วง move on หรือว่าเอ่อคิดว่าจะไม่ไปต่อกับคนเก่าแล้ว แต่ฉันยังไม่แน่ใจว่าคนใหม่ที่เข้ามา มันดีไหมถ้าเราถ้าเราเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็เหมาะมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะคะ ก็แน่นอนเป็น random เป็นการสุ่มพลังงานนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานไพ่สลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะสามเดือน หก เดือน ปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆนะคะ ใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาอยากสนับสนุนช่องนะคะ จะมีเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้สามารถโอนมาโดยตรงได้เลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์สอบถามได้เลย รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจสนับสนุนผ่านช่องทางออก Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกันนะคะ ยังไงออมก็จะฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ขอบคุณเรื่องล่วงหน้าเลยสำหรับการสนับสนุนกันนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยนะ เอาละค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมตามธรรมเนียมค่ะ เราจะมาเช็คพลังงานหลักของคุณก่อนว่า คลิปนี้ใช่ของคุณไหมนะคะ พลังงานของเราซิงค์หรือเชื่อมโยงถึงกันได้ไหม ผ่านพลังงานหลักของชาวธาตุลมนะคะ พลังงานหลักของคุณที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ชาวธาตุลม อ่า บางคนมีแฟน มีครอบครัว ทำธุรกิจอสังหา ทำธุรกิจ เขาเรียกว่าอะไรนะ กงสีนะคะ หรือว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ อารมณ์มันเหมือนกับมีความเป็นครอบครัวอยู่อะในพลังงานของคุณอะนะคะเอ่อหรือตัวคุณเองอาจจะชอบ ทำธุรกิจกงสี ชอบทำธุรกิจกับที่บ้าน นะคะ หรือบางคนแบบเป็นนักอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าค้าขายเอ่อสินค้าอุปโภคบริโภคในครัวเรือนอะไรต่างๆนะคะ ชึบ โอเค เออเป็นเจ้าโปรเจกต์นักคิดนักฝัน นักสร้างสรรค์ก็ได้นะคะ ตัวคุณอาจจะโอ้มีความฝันกลางวันเก่ง หรือว่ามีไอเดียหลายอย่าง มีโปรเจกต์เยอะ เป็นคนมากโปรเจกต์ นะคะเอ่อหรือเป็นคนแบบเป็นมีพลังงานของความเป็นเซลแมนอ่านะคะ หรือว่าเอ่อ เป็นคนมักจะช่างคิดช่างช่างฝันเจ้าโปรเจกต์อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า ตัวคุณเองอยู่ในความสัมพันธ์นะคะกับใครบางคนที่แบบ คิดมากเนาะ คิดถึงมาก นะคะหรือว่าคิดมากหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบตัวเลือกก็ได้เออนะคะอาจจะสนิทกันมากๆเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะคะ หรือตัวคุณเองมีแฟนมีครอบครัวมีชีวิตคู่แล้วเนี่ย แต่ก็ยังไม่วายคิดมากบางอย่างนะคะหรือหรือว่ายังไม่วายมีตัวเลือกอยู่ก็ได้เช่นกันนะ โอ้ เป็นคนประหยัดช่วงนี้ต้องประหยัดช่วงนี้อยากเก็บเงินช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวมี safe zone หรือเปล่านะคะชาวธาตุลมบางคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้มีมี safe zone สูงมากมีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะคะ เนาะหรือไม่งั้นก็อยู่ในช่วงเก็บเงินต้องประหยัดเก็บหอมรอมริบนะคะบางคนเนี่ยมีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างแล้วก็แบบเป็นพวกงกอะงกงกโปรเจกต์ งกงานงกเงินมากๆเลยช่วงนี้นะคะหรือว่าตัวคุณเองนั้นอยู่ในความสัมพันธ์แบบกักนะเป็นเชิงกักกักกันอะไรเงี้ย ใต้สำรับแน่นอน มีแฟนแต่ทำตัวโสดหรือเปล่าอาจจะนะคะมีแฟนอยู่แต่ชอบทำตัวโสดก็ได้นะคะหรือไม่อย่างนั้นเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยถ้ายังไม่มีแฟนเนี่ย คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์เชิงกักกักมีมากมายหลาย choice หลาย option นะคะแล้วก็ยังไม่ได้คิดจะเลือกใครเพราะอะไรฉันอยากโสดสวยรวยมากฉันอยากหล่อรวยเลือกได้ ฉันยังไม่อยากจะเลือกใครฉันรักตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคะแต่อาจจะมีใครบางคนป้วนเปี้ยนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในชีวิตคุณอะนะไม่ว่าจะคนเก่าคนใหม่นะคะหรือว่าจะเป็นใครหลายๆคนที่ป้วนเปี้ยนอยู่แต่ก็กักกักไว้ก่อนอ่านะคะยังไม่ได้คิดจะสละโสดกับใครอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนี่คือพลังงานหลักนะคะของชาวธาตุลมนะ ถ้าพลังงานหลักตรงนี้ตรงสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้ามันครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะหมอออมมันไม่ค่อยแม่นอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะให้ข้ามไปก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแอร์ก่อนนะมันเป่าลงมาที่โต๊ะเกินไปนะแป๊บหนึ่งนะ ปุ๊บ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 โอเคให้มันข้ามหัวไปหน่อย <laughs> นะคะ มาทีนี้คนที่พลังงานหลักตรงนะคะอย่างน้อยๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยป่ะเราไปต่อกันดีกว่านะ ทีนี้ต้องขอดูก่อนละนะคะเมื่อหัวข้อคลิปมันเป็นว่าถ้าคือถ้าคุณเลือกคนใหม่จะเป็นยังไงเราก็ต้องมาดูหน่อยว่าเอาแล้วคนเก่าคุณเป็นยังไงนะคะมาดูกันหน่อยซิว่าชาวธาตุลมกับคนรักเก่าเป็นยังไงหรอ ชาวธาตุลมกับคนเก่าเป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะ ชาวธาตุลมกับคนเก่า โอเค มีไพ่ชาวเมษนะคะ ชาวธาตุลมกับคนเก่า ขอสองใบก่อน มีไพ่ชาวเมษ ไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณกับคนรักเก่า ออมมองว่ามีความเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องเรียนก็ได้ หรือว่ายังมี passion มีแรงดึงดูดต่อกันอยู่ก็ได้ค่ะ นะคะ มีพลังงานในลักษณะแบบ ใช้สมองปิดกั้นกัน หรือว่าตั้งแง่ตั้งดาบอะไรบางอย่างนะ มีการท้าทายกันด้วยคำพูด มีการตั้งแง่ตั้งดาบกันด้วยเรื่องของ ประมาณว่าอีโก้อะก็ได้ นะคะ คุณกับคนรักเก่า แต่ก็อาจจะมี passion มีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องเรื่องงานอย่างที่บอกไปนะ ชาวธาตุลมกับคนรักเก่านะคะ เอาว่ามันเป็นจังหวะที่มีอีโก้ต่อกันหรือว่านิ่งๆกันหรือเปล่าเนี่ย นะ ดูจากไพ่แวดล้อมนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน เขาเปย์คุณ คุณเปย์เขาหรือแลกเปลี่ยนแบบดูแลกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการกระทำลับหลังหรือว่าลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆไม่ว่าจากฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ตามนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้ เอ่อ ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ เพราะอะไรชอบชอบมีอีโก้ชอบนิ่งๆใส่กัน นะคะ ดูแล้วแบบสงวนสงวนฟอร์มไว้ฟอร์มไว้ตัวอะไรกันหรือเปล่า นะคะ หรือว่ากับคนเก่าเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องในองค์กรอะไรบางอย่าง แล้วก็แอบดูแลกันไปแอบดูแลกันมานะคะ แอบมีแรงดึงดูดต่อกันในที่ทำงานก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วออมว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะออกแนวแบบ มีการ มีการเขาเรียกว่ามีมาดมีฟอร์มมีอีโก้ต่อกันบางอย่าง นะ แล้วก็ อ่าอาจจะแบบมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ต้อง ต้องตัดสินใจหรือเปล่านะ กับคนรักเก่านะ ดูไพ่แวดล้อมก่อนเนี่ย อืม สิ่งที่ออมเห็นน่ะ ไพ่คิงไพ่ควีนขึ้นแปลว่าความรู้สึกค่อนข้าง เอ่อ เป็นผู้ใหญ่กันละ หรือว่าค่อนข้างจะจริงจังพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการจริงจังในเชิงความรู้สึกว่าเราจริงจังต่อกันนะคะ หรือว่าเป็นการจริงจังในฐานะแบบเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมชั้น เอ่อ ชั้นเรียนหรืออะไรที่มันข้องเกี่ยวกันก็ได้อะนะคะ แล้วก็อาจจะมีการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะ แต่อาจจะไม่ค่อยสนใจกันไหมอะ มีความเมินเมิน มีความยิงยิง มีการไปบ้างานต่างคนต่างทะเยอทะยานเรื่องความสำเร็จนะ ก็เป็นไปได้ นะ รวมไปถึงการตั้งแง่ตั้งดาบอะไรบางอย่างต่อกันด้วย ความนิ่ง ความมีอีโก้ มีมาด มีฟอร์ม ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืม หรือเพราะว่ามันดันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ นะคะ แอบรักแอบชอบหรือเปิดเผยไม่ได้ ที่ทำให้ ต้องตัดสินใจว่ายังไงอ่ะ จะยังสนใจกันอยู่ดีไหมนะคะ ควรไว้ฟอร์มไว้ไว้เนื้อไว้ตัวกันดีไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะนะคะ อ่า เอาล่ะ ทีนี้เราไปดู เอาละถ้าเกิดคุณเลือกคนใหม่ล่ะนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้เอามองว่าคุณจำเป็นจะต้องมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะ <laughs> นะคะ ไม่ใช่รักไก่ยังไม่มีใครเข้ามาหรอกแต่มาดูไปอย่างนั้นแหละอะไรกันนะ อ่ะ มาดูซิ ถ้าชาวธาตุลมเลือกคนใหม่จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าชาวธาตุลมเลือกคนใหม่ มีไพ่ชาวมีน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อาจจะยังไม่ได้สมหวังสมปรารถนาอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าออมไม่แน่ใจว่าคุณปล่อยวางคนเก่าไปได้แล้วหรือยัง นะคะ ยังมีเรื่องต้องเคลียร์ใจกันกับคนเก่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคนใหม่มันก็จะยังไม่ได้แบบสมหวังสมปรารถนาอะไรกันไหมนะ ขอไพ่ขยาย มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนเข้ามาด้วยนะคะ กับคนรักใหม่ยังเป็นอะไรที่ไม่ได้เปิดใจอะเอาไม่แน่ใจว่าเขายังไม่ได้เปิดใจให้คุณหรือคุณยังไม่ได้เปิดใจให้เขาหรือปัจจุบันนี้บล็อกปิดกั้นกันไปแล้วก็ได้ นะคะเอามีความรู้สึกว่าโอเคละตามเกณฑ์ชะตาจังหวะชีวิตมันต้องได้เจอคนคนนี้คนรักใหม่ที่เข้ามาแต่ จากการสอดส่องจากการจับผิดกันจากการหยุมหยิมเรื่องราวอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่าข้อจำกัดยังเยอะอยู่ก็ได้ทำให้รู้สึกว่าทัศนคติยังไปด้วยกันไม่ได้ก็ได้ นะคะ หรืออาจจะต้องยังยังต้องผิดหวังยังไม่ได้สมหวังยังไม่ได้รู้สึกว่าจะเลิศเลอเท่าไหร่ นะคะ เนาะอย่างที่บอกละตอนนี้บล็อกปิดกั้นกันไปหรือยังกับคนใหม่ถ้ายังไม่ได้บล็อกปิดกั้นยังมีการยังไม่ได้เปิดใจจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งไหมหรือทั้งคู่อะไรเงี้ย อืมหรือเป็นเรื่องข้อจำกัด นะคะเนี่ย สถานการณ์ข้อจำกัดเกิดจากการที่ คุณยังไม่สามารถเคลียร์ใจกับคนเก่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เนาะ นะคะมีพลังงานในเชิงยังไม่ได้เปิดใจหรือเปล่ายังไม่ได้เคลียร์ใจกับคนเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ กับคนรักใหม่ถ้าเกิดคุณไปเลือกเขาจะเป็นยังไงออมมองว่าเนี่ย มันยังมีอะไรบางอย่างไม่ลงตัวอย่างที่บอกไปแล้วนะการยังไม่เปิดใจ การยังไม่ไม่ไว้ใจการยังต้อง สืบส่องมองดูก่อนยังต้องศึกษาข้อมูลกันและกันอะไรเงี้ยยังไม่ได้มีไพ่ความรักอะไรเข้ามามีแต่ไพ่ของการเสียความรู้สึกเช่นว่า คุณกับคนรักใหม่มีปัญหากันแล้วก็เสียความรู้สึกกันอยู่ ต้องรอเคลียร์ใจกับคนใหม่ด้วยหรือเปล่าเช่นกัน นะคะ หรือว่า ตัวคุณเองหรือฝั่งเขาคนรักใหม่ของคุณอะ อารมณ์เหมือนกับมีปมปัญหา นะคะมีปมปัญหากับ อดีตของตัวเองต่างคนต่างมีปมในปัญหาในอดีตของตัวเอง นะคะถ้าไม่ใช่ของกันและกันคือคุณกับคนใหม่มีปัญหากันเนี่ยอาจจะเป็นปมปมในใจอะ ที่ทำให้แบบความสัมพันธ์อะดูทรงมัน มันจะยังไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่ค่ะ นะคะ ดูยังไม่ลงรอยยังไม่ลงตัวถ้าคุณเลือกคนใหม่นะ เออ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยสิว่า ข้อดีมีอะไรบ้างอ่ะ อืม ข้อดีค่ะ ถ้าเกิดชาวธาตุลมเลือกคนรักใหม่ข้อดี ข้อดีของการที่ชาวธาตุลมเลือกคนรักใหม่ ข้อดีของการที่คุณเลือกคนรักใหม่ มีไพ่ชาวพิจิกเข้ามานะ เอ่อ ขอไพ่ขยายก่อน ข้อดีของการที่คุณเลือกคนรัก คนรักใหม่ มันช่วยทำให้คุณ ลืมอดีตได้ มันทำให้คุณทิ้งอดีตได้ มันทำให้คุณทิ้ง เรื่องราวในอดีต ทิ้งความรู้สึกเก่าๆในอดีต ทิ้งคนรักเก่าได้ ถ้าคุณมีคนรักใหม่ ข้อดีคือคุณไปจากคนรักเก่าได้ค่ะ จะช่วยทำให้คุณ ไปจากคนรักเก่าได้ ไปเริ่มต้นใหม่ ไปไปจากคนรักเก่าได้ ข้อดีน่าจะมีแค่นั้น แต่ในบางเคสได้ในเรื่องงาน นะคะ หรือได้ในเรื่องเซ็กส์ เออ นะคะ อาจจะมีแรงดึงดูดกัน มีเรื่อง passion เคมีทางร่างกาย หรือไม่ก็เป็นเรื่องการเรื่องงานต่างๆ มีโอกาสถ้า ถ้า ถ้าคุณเลือกคนรักใหม่ คุณจะได้ ทิ้งที่ทำงานเก่าย้ายไปทำงานใหม่ ย้ายไป ทำงานที่ใหม่ก็ได้ จบจากสิ่งเดิมๆ ได้เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดจากจากสิ่งเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเก่าคนรักเก่าหรืออะไรก็ไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อาจจะถ้าคุณเลือกคนรักใหม่ข้อดีอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะคะ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เช่น จริงจังกับการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ อ๋อ การมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่ทำให้คุณนั้นอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะพัฒนาเรื่องงาน อยากจะ เอ่อ ทิ้งอุปสรรคอะไรก็ตามที่จะเป็นตัวขัดขวางให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการพัฒนาตัวเองไปได้อะไรเงี้ย เหมือนเปลี่ยนเป็นคนใหม่ new you อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ นะ ข้อดีของการที่คุณ เอ่อ เลือกคนรักใหม่คือ ได้คุณคนใหม่ขึ้นมานะคะ ทิ้งอดีตแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่อะไรเงี้ย อันนี้คือข้อดี อ่ะ แล้วข้อเสียล่ะ ถ้าชาวธาตุลมเลือก คนใหม่ ข้อเสีย ข้อเสียของการเลือกคนใหม่ อืม มีไพ่ชาวตุลนะคะ ขอไพ่ขยายก่อน ข้อเสียของการเลือกคนใหม่คือมันยังไม่ค่อยเห็นอนาคตค่ะ มันเหมือนมันวางแผนอนาคตไม่ได้ ยังคาดการอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ต้องใช้เซนส์อย่างมาก ในการมองอนาคต มันเหมือนกับถ้าข้อเสียคือคุณจะไม่สามารถวางแผนอะไรได้เลยอะ มองไม่เห็นอนาคต หรือข้อเสียคือคุณยังไม่รู้จักเขาดีพอ หรือข้อเสียคือคุณยังไม่ได้รู้จักหน้าค่าตา ตัวจริงเขาด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เป็นรักออนไลน์ เป็นรักทางไกล ที่ทำอะไรกันไม่ได้ เป็นรักออนไลน์ เป็นรักทางไกลที่ คุณหรือเขาไม่ได้ใช้รูปโปรไฟล์จริงยังไม่รู้จักกัน ก็ได้ นะคะ แต่ว่าหลักๆเอามองว่ายังไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจน ยังไม่สามารถวางแผนอะไรได้เลย นี่คือข้อเสีย นะคะ เอ่อ บางคนจะมีปัญหาเรื่องเงินด้วยอะ ข้อเสียถ้าคุณเลือกคนรักใหม่ การเงินอาจจะมีปัญหานะคะ เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่า มันจะมีการช่วยเหลือ support สนับสนุนกัน นะคะ เช่น ถ้าคุณเลือกคนรักใหม่ตกลงปรงใจจริงจังกันแล้ว เขาต้องมาช่วยเหลือดูแล support คุณทำให้การเงินมีปัญหา หรือคุณต้องไปช่วยเหลือ support การเงินเขาทำให้มีปัญหาก็ได้ นะคะ หรืออะไรก็ตามที่มันเคยมั่นคงมาเนี่ย มันอาจจะงอนแง่นก็ได้ ข้อเสียคือต้องประคับประคองอ่ะ อืม ประคับประคองความรัก ประคับประคองฐานะ ทางการเงิน ต้องประคับประคองช่องว่างที่มีระหว่างกัน เพราะอย่างที่บอก รักทางไกล รักออนไลน์อะไรเงี้ย เออ ข้อเสียคือต้องประคับประคองความสัมพันธ์ ประคับประคองความเหงา นะคะ ประคับประคองการเงินอะไรเงี้ย แต่รักกันไม่รักนะ นะคะ เผลอๆในอนาคตมีโอกาสมีลูกด้วยกันอีก แล้วยิ่งถ้าการเงินไม่มั่นคงมีลูกอีกไปกันใหญ่เลยคราวนี้ นะคะ กลายเป็นมีลูกแล้วลำบากกว่าเดิมนะคะ กลายเป็นช่วยกันหมุนเงินหัวตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่รักกันไหมว่ามีโอกาสอะนะคะ แต่ว่าต้องวางแผนทางการเงินให้ดี นะคะ หรือต้องวางแผนอนาคตให้ได้ มันมีความไม่มั่นคงอะไรบางอย่างอยู่นะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นความไม่มั่นคงทางอนาคต ไม่ ไม่มั่นคงทางฐานะทางการเงิน ไม่มั่นคงใน ในรักทางไกลที่แบบต้องเหงา ต้องว้าเหว่ ต้องอ้างว้างอะไรหรือเปล่านะคะ เนาะ เหมือนมันยังจับต้องอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ นะคะ อันนี้เขาก็เสียนะ อืม แล้ว อืม โอกาสที่รักครั้งใหม่จะประสบความสำเร็จมีไหมคะ อ่า ถ้าชาวธาตุลมเลือกคนใหม่ โอกาสประสบความสำเร็จกับรักครั้งใหม่มีไหมเอ่ย เอาดูหน่อยแล้วกันเนาะ โอกาสประสบความสำเร็จกับรักครั้งใหม่ โอ้โห ซีดซาร์ ซีดซาร์แซบ เอ่อมีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษสิบดาบ หนักหน่อยนะ หนักหน่อย หนักเยอะเลยแหละ โอกาสจะประสบความสำเร็จกับรักครั้งใหม่สำหรับชาวธาตุลมนะคะ อ๋อไม่แน่ใจอะ The Tower ตรงเนี้ยสมมติคุณไปจบกับคนรักเก่ามาแล้วปุ๊บเนี่ย คุณคิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ตอบโจทย์ใช่ไหม มาเจอคนใหม่มีโอกาสที่ก็งอนแง่นอยู่ดีสิบดาบนะมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ยากนะ แม้ว่าจะไม่อยากปล่อยกันไปแต่อาจจะไปต่อได้ยากเช่นการหักหลังถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือไม่ไว้ใจจนเละเทะ เช่นคุณไม่ไว้ใจรักครั้งใหม่ซะจนไปต่อยาก ก็ได้ หรือมันจะมีสถานการณ์โป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดเหตุปุบปับฉับพลันเกิดอุบัติเหตุอะไรในความสัมพันธ์ขึ้นมา รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ตอบโจทย์แฮะมันไม่ได้ perfect เลยนะ นะคะ หรือถังแตกก็ได้เนี่ย โอกาสรอดยากค่ะ ใช้คำนี้เลยสิบดาบใต้สำรับ สมมุติ การที่คุณจะไปต่อกับคนใหม่ได้สำเร็จอะ ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตบางอย่างก็ได้เนี่ย The Tower สิบดาบโหมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สะบักสะบอมไม่รู้จะไหวเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เช่นอะไรได้บ้าง ต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนที่ไม่ได้อยากสูญเสียเช่นเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาอย่างอย่างใหญ่หลวง แล้วเขาไม่ได้อยากสูญเสียความเป็นตัวตนของเขาไปหรือคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณเองอย่างใหญ่หลวง ซึ่งคุณก็อาจจะยังไม่ได้อยากสูญเสียความเป็นตัวเองไปก็ได้ไง ขออีกสองใบ จะไปรอดไหมกับคนรักใหม่ มีโอกาส อย่างที่บอกนะคะมีโอกาสทำสำเร็จถ้า คุณกับเขาไปจบอะไรบางอย่างอย่างเด็ดขาดถาวรเช่นชาวธาตุลมจบกับคนของตัวเองอย่างสะบั้นเลย เขาต้องไปจบกับคนของเขาอย่างสะบั้นเลย แล้วก็มามั่นหมายแต่งงานกัน นะคะมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ด้วยกัน มาทำธุรกิจกิจการงานด้วยกันมาทำการงานให้มั่นคงทำชีวิตคู่ให้มั่นคงอะไรเงี้ย โดยมีข้อแม้ว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่ได้อยากจะสูญเสียอะไรบางอย่างอย่างออมบอกอะตัวตนของฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ นะคะต้องเปลี่ยนแปลงในการที่สมมติเฉยๆนะว่าที่ออมทักไปอะว่าต้องดูแลเลี้ยงดูหรือว่าต้อง support สนับสนุนเรื่องเงินอะไรบางอย่างกันไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง เออนะคะก็สองใบนี้บ่งบอกว่าโอกาสสำเร็จกับคนรักใหม่มีเหมือนกัน แต่ภายใต้สิบดาบ Tower ภายใต้อะไรบางอย่างที่ ปล่อยวางไปได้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 ยากนะ ปล่อยวางไปได้ยากนะขออีกสองใบจี อืม อาจจะเป็นการปล่อยวางในเรื่องของ หนี้สิน เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษ ต้องปล่อยวางคนรักเก่าให้ได้ก็ได้ฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามอะ หรือแบบ หรือแบบ คุณกับคนรักใหม่จะเป็นการไปก่อ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องเหมือนกับไปเจอกับ karmic relationship หรือเป็นคู่เวรคู่กรรมบางอย่างก็ได้ค่ะ นะคะ เพราะว่ามันมีอีกใบที่เปิดได้คือได้ High Priestess ด้วยนะคะ ชาววันจันทร์กรกฎ ชาวมังกร ชาวพิจิกนะคะ อืม สำเร็จได้ไหมเนี่ย มันเหมือนมันเป็นการเปิด เปิด เปิดหน้าของ karmic relationship หรือเปิดหน้าคู่เวรคู่กรรม เปิดหน้า รับผลของการกระทำอะไรบางอย่าง เช่น เอ่อ การต้องไปเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมีความลึกลับซับซ้อน คาดเดาได้ยากอะไรบางอย่างค่ะ นะ อืม ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่อย่างที่ว่าไปนะคะ แล้วก็มีโอกาสไปต่อได้ยากเช่นกันนะคะ อ่ะ เรามาดูหน่อยว่าเขามีข้อความอะไร คนรักใหม่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ดูข้อความสิ คนรักใหม่อยากจะบอกอะไรธาตุลม คนรักใหม่ อยากจะบอกอะไร เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ว้าย เราจบกันแค่นี้เถอะ เขาเป็นคนบอกเลิกคุณปะเนี่ย หรือคุณกำลังคิดจะเลิกกับคนใหม่ด้วยหรอ เนี่ยเขาก็ยังอยากแต่งงานกับคุณนะ แต่มันมีการบอกเลิกหรือว่ามีการ บอกจบอะไร เขาบอกเขาเอาออกจากหัวไม่ได้เลย แสดงว่ามีการบอกเลิกบอกจบอะไรกันไปแล้วหรือเปล่ากับคนรักใหม่เนี่ย เขาอยากแต่งงานกับคุณ แต่มันจบกันไปแล้ว แล้วเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ด้วย เขาแอบมองแอบส่องอยู่ด้วยนะคะ ใต้สำรับเนี่ยระวังรักซ้อน แสดงว่าเขาหวั่นไหวกับคุณ อยากจริงจังด้วย นะคะ แล้วช่วงที่นิ่งเงียบหรือช่วงที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ย เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย แล้วก็แอบส่องตลอดเลย นะคะ ไม่รู้ใครซ้อนใคร อ่ะ ขอไพ่เพิ่มค่ะ เขาอยากไขว่คว้าคุณค่ะ เขาตกหลุมรักคุณจริงๆ เออ รักครั้งใหม่ คน คนใหม่ของคุณเนี่ย เขาตกหลุมรัก หลุม ตกหลุมรักคุณจริงๆนะ เขาไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปเลย แล้วเขาก็หมายถึงอย่างที่เขาพูดจริงๆ เขาบอกว่าเขาปากตรงกับใจนะ แสดงว่าถ้าเขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากจริงจังกับคุณ ตกหลุมรักคุณหรือใดๆ เขาบอกเขาไม่ได้โกหก แต่มันเป็นรักซ้อนหรือเปล่าไง เขาถามว่าเขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วหรือยังนะแสดงว่าความสัมพันธ์มีโอกาสที่พวกคุณ กำลังจะจบหรือจบกันไปแล้วหรือเปล่า เนี่ยแล้วเขาก็กลัวที่จะได้พูดกับคุณด้วยค่ะ เออนะ อ่ะก็สรุปก็คือน่าจะไปต่อกันได้ยากจริงๆสำหรับถ้าคุณเลือกคนรักใหม่นะเอาล่ะก็ฝากสนับสนุนช่องเบอร์บัญชีใต้คลิป นะคะแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามได้เลยรายละเอียดอยู่ใต้คลิปฝากช่วยกันดัน sub ให้ถึงแสน sub นะคะออมจะได้เอาโล่เงินมาฉลองแล้วก็จะมาแจกของรางวัลกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย